ผู้ใช้ Tiktok ที่ชื่อจุ๊บแจง โดยแนะนำตัวเองว่าเป็นนักศึกษาเภสัชศาสตร์ที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง ซึ่งมีผู้ติดตามเป็นแสน ได้ทำคลิปลง Tiktok โดยมีแคปชั่นแปะไว้ในคลิปว่า อยากให้ประเทศไทยเป็นเมืองขึ้น คนไทยจะได้เก่งอังกฤษ และได้ลงรายละเอียดในคลิปว่า ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ค่ะ ซึ่งทำให้คนที่ได้เห็นคลิปนี้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย โดยเธอได้พูดเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยได้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะในขณะนั้นประเทศไทยทำตัวเป็นกลาง เราไม่ได้อยากมีปัญหากับอังกฤษหรือฝรั่งเศส กษัตริย์ในช่วงเวลานั้นฉลาดมาก รีบปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัย เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราสามารถปกครองประเทศของเราได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เราเป็นอิสระ เราสามารถรักษาวัฒนธรรมของเรา เราจึงไม่ต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุมของชาวต่างชาติ ด้วยสิ่งนั้นช่วยให้เรารักษาเอกลักษณ์ของเรา คุณนึกภาพออกไหม การอยู่ภายใต้ใครบางคน และพวกเขาบอกให้พวกคุณต้องทำ และคุณไม่สามารถแม้แต่จะพูดอะไรได้สักคำ เมื่อคุณต้องการที่จะพูด คุณต้องผ่านความขัดแย้งและความทุกข์ทรมานจากสิ่งนั้น ดังนั้น อย่าบอกว่าคุณต้องการให้ประเทศของคุณตกเป็นอาณานิคม เพื่อให้คุณสามารถเก่งภาษาอังกฤษ แน่นอนว่าประเทศอาณานิคมกลายเป็นใช้ภาษาอังกฤษได้ดี เพราะพวกเขาต้องใช้ภาษาอังกฤษ แต่มันก็คุ้มค่าจริงๆ คุณสามารถศึกษาภาษาอังกฤษได้โดยตัวคุณเองอย่างแท้จริง ฉันก็ทำอย่างนั้น และในตอนนี้ฉันกำลังพูดภาษาอังกฤษ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องให้ประเทศของเราตกเป็นอาณานิคม และใช้ภาษาอังกฤษได้ดีอย่างที่คุณเข้าใจ ซึ่งแน่นอนในการที่เธอจั่วหัวด้วยข้อความว่าอยากให้ประเทศไทยเป็นเมืองขึ้น คนไทยจะได้เก่งอังกฤษ ทำให้คนไม่เห็นด้วยกับเธอได้เข้ามาคอมเมนต์เธออย่างมากมาย เราจะไปดูคอมเมนต์กันครับ อีกหน่อยภาษาไทยจะเป็นภาษาสากล ไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาอังกฤษอีกต่อไป ใช่ค่ะ อีกไม่นานเราจะเป็นภาษาอันดับต้นที่ทั่วโลกจะเรียนรู้ ตอนนี้หลายชาติเริ่มบรรจุภาษาไทยเข้าไปในตำราเรียนกันแล้ว เราเป็นประเทศที่ popular และทรงอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ อุปนิสัยที่ใจดีและน่ารักของคนไทย ที่หาที่ไหนไม่ได้ในโลกนี้ ความคิดเห็นต่อมา ไม่ค่ะ คนไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จะไม่ยอมค่ะ บ้านเราสุขสบายที่สุดจ้ะ ความคิดเห็นต่อมา ผมภูมิใจในชาติและภาษาไทยของผม คุณพูดจนคนไทยบางคนอายเลย ความคิดเห็นต่อมา ไทยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็ก แต่ไม่ใช้เพราะมีภาษาของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพูดอังกฤษแทนภาษาไทย ความคิดเห็นต่อมา บางประเทศที่พัฒนาแล้ว ใช้ภาษาอังกฤษไม่เก่งก็มี เพราะไม่ใช่ภาษาแม่เขา แต่ภาษา Universal Language ช่วยในการติดต่อสื่อสาร และช่วยดำเนินธุรกิจกับต่างชาติ ความคิดเห็นต่อมา พูดแทนคนไทยได้ดีมากครับ โดยเจ้าตัวได้เข้ามาตอบกลับว่า ขอบคุณค่ะที่เข้าใจสิ่งที่พยายามสื่อ ความคิดเห็นต่อมา เราภาคภูมิใจที่เป็นคนไทย มีภาษาพูดเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พูดภาษาต่างชาติไม่ได้ไปเห็นแปลก เพราะที่เรายืนคือแผ่นดินไทย โดยเจ้าตัวได้เข้ามาตอบกลับอีกครั้งว่า ในคลิปก็พูดแบบนี้เลยค่ะ ถ้าฟังจนจบ ซึ่งถ้าได้ฟังเธอพูดอย่างละเอียดแล้ว จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เธอจั่วหัวไว้กับสิ่งที่เธอต้องการจะสื่อสารมันขัดกันเอง จึงทำให้หลายคนเข้าใจเธอผิด แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยกับเธอหรือไม่ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Do you know that Thailand is the only country that's never been colonized in Southeast Asia? Because at that time, Thailand was acting neutral. We don't want to have any problem with English or French. The king at that time is so smart. We modernized to show that we can govern our country by ourselves. So we can be independent, we can keep our culture. We don't have to be under the control of the foreigners. With that help us to preserve our identity. Can you actually imagine being under someone and they tell you not to do and you can't not even say a word, like you have to do it. You have to go through the conflict and suffering from that. So don't tell me that you wish your country were colonized so you can be good in English. Yes, the colonized country became good English because they have to use English, but is this really worth it? You literally can practice English by yourself. I did that and now I'm speaking English. So it doesn't need our country to get colonized to be good at English.